ปัจจุบันนี้มีปัญหากรดไหลย้อนกันสังเกตสัญญาณของร่างกายค่ะ เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกวัน วันนี้ร้อนพรุ่งนี้เย็นก็เป็นไปได้ ถ้าร้อนคุณจะต้องดูแลตัวเองยังไง จะต้องกินอะไร ถ้าเย็นคุณจะต้องดูแลตัวเองยังไง แบบนี้เป็นต้น เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหากรดไหลย้อนกับหัวใจขาดเลือด ซึ่งสองโรคนี้มีอาการบางอย่างที่คล้ายแล้วก็ใกล้เคียงกัน ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอาการสำหรับคนที่เอ่ออาจจะนะคะแค่อาจจะค่ะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหัวใจขาดเลือด ก็คือจะมีอาการจุกแน่นที่หน้าอก เหมือนกับมีอะไรมาทับอยู่ที่หน้าอกหนักๆ แล้วหายใจลำบาก อึดอัด แล้วก็มักจะมีอาการปวดที่หน้าอกบ้างบางครั้ง แล้วก็ปวดสะบักบ่าไหล่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไหล่ซ้าย แขนซ้ายก็มักจะมีปัญหาเพราะว่าเป็นส่วนที่ตรงกันกับบริเวณที่มีปัญหาหัวใจแหละค่ะ หัวใจขาดเลือดก็เป็นไปได้ นอกจากนั้นก็จะมีการหายใจไม่อิ่ม ใจสั่น แล้วก็เหนื่อยง่าย และอาการจะกำเริบเมื่อคุณใช้แรงงานเพิ่มขึ้นหรือออกกำลังเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเพียงแค่การสังเกตตัวเองค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าคุณเป็นหัวใจขาดเลือด หรือเป็นกรดไหลย้อน ถ้าจะให้ดีที่สุดค่ะดิฉันแนะนำว่าให้คุณไปพบแพทย์แล้วก็ตรวจโดยละเอียดค่ะถ้ามีอาการแบบนี้ ซึ่งคุณคิดว่าอาจจะอาจจะมีปัญหาเรื่องของหัวใจขาดเลือดนี่แหละนะคะสำคัญมากเลย เมื่อไปตรวจแล้วถ้ามันไม่ใช่เราก็ค่อยหันมาดูแลในเรื่องของปัญหากรดไหลย้อนก็ยังทัน เพราะอะไรก็ตามนะคะที่เกิดขึ้นกับหัวใจเป็นสิ่งที่จะต้องรีบ เป็นสิ่งที่รอไม่ได้ คุณไม่สามารถที่จะมาใช้ธรรมชาติบำบัด หรือว่าแพทย์แผนไทยเพื่อจะมาดูแลหัวใจ อันนี้ดิฉันไม่แนะนำเราเรียกว่าเป็นการแพทย์แบบผสมผสาน การแพทย์แบบผสมผสานหมายความว่าคุณสามารถที่จะเลือกใช้วิธีการในการดูแลสุขภาพของคุณให้เหมาะกับอาการที่เป็น ถ้าฉุกเฉินเร่งด่วนใช้แผนปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นอาการที่รอได้นะคะ และต้องการแก้ที่ต้นเหตุ คุณก็ใช้ธรรมชาติบำบัด แก้ด้วยอาหาร แก้ด้วยการปรับพฤติกรรม ซึ่งการปรับพฤติกรรมและอาหารนี้เองล่ะค่ะ จะเป็นวิธีการในการดูแลสุขภาพที่ยั่งยืนที่สุด ปลอดภัยที่สุด ประหยัดที่สุด อยู่แต่เพียงว่าถ้าคุณทิ้งค้างปัญหาของสุขภาพไว้นาน จนกระทั่งธรรมชาติบำบัดก็ช่วยไม่ได้ อันนั้นแหละค่ะ ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องไปพบแพทย์ก็ดูแลสุขภาพด้วยแผนปัจจุบันรวมถึง ยาต่างๆ คลิปดีๆอย่างนี้นะคะ ดิฉันได้เตรียมเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมนานแล้วนะคะ เป็นปีแล้ว มีด้วยกันเนี่ยเกือบร้อยคลิปแล้วนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหากรดไหลย้อน ดังนั้นท่านใดก็ตามนะคะ ที่มีปัญหากรดไหลย้อนค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังเก่าๆนะคะ ซึ่งทุกคลิปมีประโยชน์ทั้งสิ้น แล้วถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้มาฝากกัน แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจไว้ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีกในคลิปต่อๆไป สุขภาพดีคุณเลือกได้ค่ะ แล้วคุณเท่านั้นที่เป็นเจ้าของสุขภาพดีนั้น แล้วพบกันในคลิปสุขภาพใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ